กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสำบายดี FC ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปช่องยายเงิงเนาะพี่น้อง คลิปต่อไปนี่ก็สินำเสนอ ขาเบาใจทางอ้อมพี่น้อง <laughs> หยอกหยอก พามาเบิ่งห้องน้ำอันแสนสะอาดพี่น้อง เหลือมยิบยิบพี่น้องเอ้ยดังแทงทองคำ นำเสนอพ่อบ้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สาวซุยได้จ้างพ่อบ้านมา
จ้างตายอย่างนี้ มาหนึ่งกีบหนึ่งก็บ่ได้ มอง ซักเครื่องตู้ซักเครื่องมาไปชอมมาชอมก็บ่ไปชอม
อันสาวซุยได้จ้างมาเนาะพี่น้องในราคาบ่แพงบ่ได้ดอกเนาะมาส่วนเหือช่วยแห้งพี่น้องเอ้ย อันนี้กาเครื่องกับบ่หลายดอก10กว่าโตพี่น้องเอ้ย
ครับโอ้ รวมทั้งของเก่า
เครื่องกาสิประมาณนี้เนาะกะสิแยกซักเองนำเนาะประเภทที่ ให้อันพ่อบ้านเพิ่นซักบ่ได้เนาะ อ้าวซักต่อไปพ่อบ้าน คลิปนี้ก็นำเสนอขาเบาใจทางอ้อมล้วนๆเนาะพี่น้อง
มันจะบ่ใจดีบ่ต้องผาตู้ซักเครื่องมาซักดีใจแท้
ซักไป นั่นแหละเขาบอกให้ถอยปอเซ่ออกไปเอาตู้ซักเครื่องเอาไปแปลงไปแปลงก็บ่ไปเห็นบ่ อ่ะหิบซักหิบซัก
อีโก้เขายัง
การซักเครื่องมื้อนี้ก็เนาะพี่น้องสนับสนุนโดยสาวซุยพี่น้อง <laughs> หัวแบบมันหัวแบบสะใจว่าซั่น
ตู้ซักเครื่องมาตายเลยไปซ่อมปัญหาพี่น้องเลยซ่อมมาได้ปั่นในช่องเถื่อเรียบร้อย
สอดอีกซ้ำบ่นำบ่ เกิดสมมุติเสียชีวิตยันตู้ซักเครื่องสอด
ว่าจะเอาไปขายเป็นเศษเหล็กเลย
อ่ะเนาะพี่น้อง
ที่แรก
ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดแน่เนาะพี่น้องเนาะสะอาดเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเหลื่อมยิบๆสำแทงทองพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ที่แรกว่าจะเอาไปขายเห็น เจ้าของซ่อมพี่น้องเลยเพิ่นบ่เอา นะ
บ่รับเก็บคืน
ว่าจะขายบ่ได้ขายแพงดอกว่าขายซ้ำๆมาละ1,500
บ่เอา
บ่เอาเฮ้ยเป็นปัญหาเลยเฮาไปหาชื่อเครื่องใหม่ใครกลัวเพราะว่า
เอา
ว่าไปซ่อมมาว่าบ่ชื่อเครื่องใหม่ว่ะ ซ่อมมาเบิดปัญหาว่าอยากได้เท่าไหร่สินะอยากได้500
<laughs> โอ้ยเก็บไปปั่นแหเสียก่อน ก็เลยว่าจังซี่ซะเนาะ
ไป
ฝากได้ระบุคลิปนี้
ซ่อมเบิดปัญหาย้อนพี่น้องเลย
เสื้อตัวนี้ใส่เครื่องประได บ่ ป้าโธ่ เนื้อแซ่บก็คือมาคู่ผึกๆแค่เนาะ โอ้ มีสาลี่อีก
เราจะกินเจ้านะ
มันเป็นจังไดเฮ้ย
มันท้องมันไม่ให้เห็นกิน
โอ้เฮ้ยท้องนี่กินยังบ่ได้เลยบ่เฮ้ยกินได้แต่พักบ่
บ่ เออ
ลูกออกมาสิเป็นมังสวิรัติซะบ่เฮ้ย อ่ะโอ้ย
เอ้ย อย่าบีอย่าบี
จ้างเนาะ โอ้ย เพื่อซักเครื่องสิแล้วเอา
โอ้ย วันนี้เหม็นแผบยอด
แบ่งกันกินขนมก็ดิ แล้วเนาะข้าวถูกข้าวยาก
คัน
จ้ำแจ่วลวกผักก็กินน้ำกันเพิ่นว่า
พี่น้องบ่มักมัน รับสมัคร เมียหลายบ่แม่นเมียน้อย คันเมียน้อยบ่เอาพี่น้องเอ้ยเมียน้อยบ่เอา
อันนี้เขาย่อบ่ได้ได้นี่มันเกิน5 กิโลได้ตัวนี้
แต่ว่าจะหาเมียหลายแต่พี่น้อง มาจากเครื่องช่อย
หามาจากเขื่องบ่ จะหาเงินดีกว่าบ่ จะหาทำงานเป็นช่างคือเขาบ่ดีกว่าบ่
หาอยู่ใจ สร้างเขาบนหับเลยทุกมือนี่
มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเฮือนเนาะไผก็
ถ้ากินไปหาเงินอยู่ใจ
บ่มีทุนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังว่าเบาใจเฮ็ดงานก็ยังพอได้จ่าย 2-3 พัน
แล้วนี่บ่มีแล้ว งอกไปวันๆ
อาดำ ดำมันนั่นหน้ามันดำเลย
ค่าเบิด
เบิกเขาสิซักผ้าปูที่นอนก่อน
ค่าบัตรเติมเงินก็สิได้เซ็นน่ะซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไอ้ บ่มีเงินไปเฮ็ดงานบ่ไปเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้พี่น้อง งานกะโควิดเข้าเขาก็ หายเบิดซุมื้อนี้ อะไรมันคือบ่ออกอ่ะ
ของสากบ่หลอนเฮ้ยจุ่มน้ำจุ่มน้ำซื่อๆปู้ซักเครื่องนี่กะ หลอนแน่บ่หลอนแน่แต่เนาะบ่อนก้นดากก็ไล่ทำทายอยู่ ขักเซยว่าซั่น
เดี๋ยวมา ตาย อีก6 เดือนพี่น้องอะ
ขี่ยังเนาะอันนี้ คือขี่ก่อนใหญ่แท้ ขี่แค่ตาปาดบ่
สิได้ซักเครื่องนี่6 เดือนเนี่ย
ก็ขึ้นแล้วมาดักเยื่องมันออกไปเนี่ย ตอนนี้ทุกคนสักอันนี้ สักสมมอน
ซักมาซักมา
เออ หมูแดงไฟมาแต่ไซอันนี้ คือใจไหลใจดำใช่มาคบกันเห็นยัง พอ ใส่ได้ลาย ข้อข้างมันน่ะหย่องอยู่บ่เสือนะ
ว้าย
สิ่งที่สำคัญกับข้อกับแขนมันแล้ว
เอามามา
ใส่ยังเฮากระจือบนมันเปื้อนมันเปื้อเอายัง เอาฉากเทละโตมันจังบ่ลงแสกันมันจังน้ำสกปรกมันจังบ่ออก เราต้องสักเทละโต
มันก็ลูกแต่เจ็บแอวมาตัดเครื่องนี่แหละพี่น้อง
เอาขึ้นในห้อยประแพร่นะ ขี้เกียจ ขี้เกียจลงนะ จักขี้เกียจจักขี้รู้แหละ สารพัด แมงเมากะอุ้ย แมงเมากะสัวสัวเลยพี่น้องเอ้ย ขามาน่ะบินมาขาเมื่อน่ะเพราะว่ามาปะปีกไว้อย่างอย่างพากันย่างเมื่อ <coughs> ตื่นมายามมื้อเช้าปีกกองหลอนๆอยู่พากันย่างเมื่อเซ้ยโอ้ย พากันมาถิ่มปีกเนี่ย อีหยัง หัวหยัง บ่หัวหยัง
เมาบ้านเจ้าที่ปี
เอากระของมันอาลีเลยมาพอมาถิ่มปีกเมี่ยน ถิ่มปีกเมี่ยนพากันย่างเมื่อโอ้ยปีกกองหลอนๆอยู่กระตาหนึ่ง มาบะกวงมาบะไกลบ่เมื่อยบ่ มาถิ่มปีกเมี่ยน
เสือเรื่องเราเนี่ยมันมีผม ลงน้ำลังอยู่สีเหลือง
มันมีหยังเกาะ
มีผม
มีผม ผมต้องมีคุณ อายเลย
เจ้าเป็นบ้าเหรอ เว้าเองหัวเอง บ้าบ่ได้ครอบครัว เอามาตัวมันหนักๆนะ ตบเอาซื่อๆดอก
นี่
อืม
ขนหมานี่
ตบเอาซื่อๆ
คือว่า
มันบ่ได้เปื้อนหรอกมันเป็นกลิ่นเหม็นซื่อ
บ้านเซาซุยเนี่ยพี่น้องเอ้ยต้องใส่แต่เสื้อแขนยาวฮิโมโตะพี่น้องเอ้ย
โมโมโมบ้านเจ้าที่
<coughs> เสื้อกะต้องใส่รุ่นแบบหนาๆพี่น้องกลางเวียงกลางเว้นก็ใส่แต่แขนสั้นบ่ได้
มันเบิดน้ำมาเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่แม่
ฮิโมโตะพี่น้องเอ้ยคันใส่แขนสั้นก็หนาว
เสือตัวเดียวกินน้ำให้กว่า ตัวยอได้ดิ ปั้นตากเราเด้อนี่นะ อย่าไปปั้นนะ
โอ้ยกระปั่นเลยเนาะ ในก้นมันนี่เด้
เอ้ย อย่ามายุ่ง
ตัวนักเนาะ
โอ้ในขณะนี้น้ำเย็นๆจักจอกดีเฮ้ย
หืม
ไปชื่ออะไรไป เอาตามชื่อไปไปชื่ออะไรไป
ข่อยโตเปียกแหละ
เปียกกระยามันคงเป็นยังหรอก
ใส่บ่ได้แม่ค้าบ่ขายให้
ไปไป อย่าใส่ขี้ขาดไร
เอา บาดสิว่า นี่สักเครื่องนะเบิ่งเอาข่อยสักนี่
บ่เบิ่งนะ
บ่เป็นสิคือเจ้า จังซี่ มันไปแหงหลงพวกชั่วคือเก่าบ่มียอดบ่สะอาด ไม่อดใส่ซักให้มันบ่มีปั๊บพะนุ่มก็สิบ่ใส่แต่ดอก กลิ่นมันก็สิยังคือเก่าหั่นแหละเนาะ
เขาแยกโตมันออกได้บ่
แยกบ่ได้
แยกโตมันออกได้มันสบาย
ในกดไม่ได้ทูและในนะ
โอ
กับใน้แคนมันน่ะบ่อนที่สำคัญนั่นนี่
ย
บ่อนเฮานั่งที่สำคัญกับในขอแคนเฮานี่ จากเครื่องจาก <coughs> การส่งยีนกะ อยู่ส่วนชุดมัน ต่อมาก็ในผักหัวเข่ากับก้น สักเครื่องกับคันเฮาฮู้จักจุดเปื้อนมันกะ คันผู้ใหญ่ใส่เนาะ คือหมู่เฮาใส่ฮู้จักจุดเปื้อนมันกะ
ว่าจะว่าไปไล่อื่นนะบอกไปชื่อน้ำเย็นๆมากินแต่บ่ไปไล่อื่น
นี่เดน้ำในอ่างก็เย็นอยู่ ก็สดกว่าทั้งเย็น
เดี๋ยวกินมึงดู
ทั้งเย็นทั้งหอม
ลองกินมึงก่อนเจ้า น่ะ ยังสิกินน้ำลาง
ปีดแน่
เปิดมัน ทางเดือตา
ปีดเอาคนแพะเขาในแน่ เก็บไปใส่อีกจนหน่อยที่หมูตกอีกได้นี่ มันก็หนาวอีก
เห็นไหม
นะ จะกู้ผู้บ่าว
โอ้ย มันหนาก็จะแนมเจอแบบ เบิ่งกะละมังกับพี่น้องก็ขาดเป็นต้องงองต้องแง่ง
อุ้ยตัวใหม่ก็มีบ่ทันเอาลงมาใส่ซื่อๆ
ตาย
มันบ่ทันเบิดโปรโมชั่นเนาะพี่น้องก็ใส่มันคุ้มค่าแต่หน่อยมันอาจจะมันแรงลูกสิจังจะตัวใหม่ลงมา
อันนี้มันแรงเนี่ยมันก้นมันนี่
นี่ยามัน ตัวใหม่ก็มีอยู่พี่น้องซื้อมาแล้วหากบ่ทันเอาลงมาใส่ซื่อ
ตักบ่ได้บาดมือบ่ได้พี่น้อง เลือดแตกเลือดแตน
โอ้ย
มันสิเกาะขาข่อยนี่นะว่า เกาะขางามๆข่อยนะหัว
กระซ้ำกับเจ้าสำนาม
ระวังพี่น้องคำบ่ระวังบ่ได้ เมื่อน่ะทูแห้งๆก็ตาดตาดตาด ข้าวเดินมาเบิ่งพี่ครูทอดพี่แรงโอ้ย นี่แหละนี่แหละพี่น้องคนเฮ็ด
อีแม่เงิงเราว่าใส่มันคุ้มค่าก็ลูกเอ้ยเราอะกระซ้ำตัวนี้นะแม่ซื้อได้10 กว่าปีแล้วเราอะ
เวียดมาว่าสิแลกใช่มันแลกว่าหั่น
พอมึงซื้อมาแต่อำเภอสนุมานเราอะเรามีประวัติศาสตร์เราอะ แล้วก็เล่าให้ฟังรู้แหละ เอาขันพี่ขันเปิดได้ตักเอาดอก
โอ้ยเปิดรถ
เปิดรถบ่ เปิดรายได้สิบ่สอดอีกซะบ่ เธอเปิดเธอปิดอยู่
สิแล้วเลยดิ สิลายบ่ได้
มันสิยากยัง ห่วมแห้งห่วมใจกันสัก โอ้โธ่ จนลืมพี่น้องว่ะพี่น้องเลย
เก็บจอบ
อ่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิซักต่อมาแล้วกับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
พี่น้อง